สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเปลี่ยน เปลี่ยนก๊อกน้ำมัน ซูซูกิ สแมช นะครับ ก๊อกน้ำมัน ของ ซูซูกิ สแมช คันนี้นะครับก็คือว่า น้ำมัน น้ำมันมันไหลออกตลอดนะครับมันไหลตลอดเวลานะครับผม เราก็จะได้ทำการ เปลี่ยนออกนะครับเพราะว่ามันเสียแล้วนะครับ ปกติก๊อกน้ำมันแบบนี้นะครับมันจะ ทำงานก็ต่อเมื่อมีแรงดูดจากเครื่องนะครับแรงดูดสายเส้นนี้นะครับ ถ้ามีแรงดูดจากเครื่องแล้วน้ำมันมันถึงจะไหลนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือว่า น้ำมันไหลตลอดนะครับโดยที่เราไม่ต้องดูดแต่ว่ามันก็ไหลอยู่นะครับเราก็จะเปลี่ยนออกนะครับ อันนี้เราได้ซื้อมาใหม่แล้วนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้มันจะซ่อมไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน เขาย้ำมาแล้วนะครับเขาย้ำย้ำมามันจะซ่อมไม่ได้นะครับไม่มีน็อตขันนะครับ แต่ถ้ารุ่นที่มีน็อตขันมันก็จะซ่อมได้อยู่อันนี้จะซ่อมไม่ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ นี่ราคาไม่แพงนะครับก็ประมาณ ร้อยกว่าบาทนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนใส่ตัวนี้ลงไปเลยนะครับ ของ ซูซูกิ สแมช นะครับ เดี๋ยวใส่ท่อ ใส่ท่อตัวนี้ก่อนนะครับท่อสูญญากาศนะครับ ท่อมันยังดีอยู่นะครับก็ ใช้ของเดิมได้อยู่นะครับ ท่อยังไม่แตกนะครับยังนิ่มอยู่ นะครับ อันนี้เป็นทางน้ำมันเข้านะครับอันนี้ทางน้ำมันออกนะครับ ทางน้ำมันเข้ามันก็จะ ใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้ใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่น็อตนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นท่อน้ำมันนะครับ เส้นนี้มันจะต่อเข้ากับคาร์บูเรเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้น้ำมันเรายังไม่ได้ใส่ถังนะครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันในถังก่อนนะครับ โอเคเราใส่น้ำมันแล้วนะครับ จะเห็นว่าน้ำมันจะไม่ไหลนะครับ ถ้ามันสภาพปกตินะครับมันจะไม่ไหลนะครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องนะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องเนี่ยน้ำมันมันจะไหลออกนะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องมันจะมีแรงดูดของ อของเครื่องนะครับมันจะทำให้ วาล์วเปิดนะครับ เดี๋ยวเราเหยียบคันสตาร์ทนะครับ นี่ครับเพื่อนๆถ้าวาล์วที่ดีนี่คือว่าเวลาที่เราเหยียบคันสตาร์ทน้ำมันจะไหลนะครับ นะครับ อันนี้ถือว่าโอเคนะครับ แต่พอเวลาเราไม่สตาร์ทน้ำมันมันจะหยุดเองนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของก๊อกน้ำมันแบบนี้นะครับ มันช่วยให้ น้ำมันที่มันรั่วซึมนะครับมันเวลาที่เราไม่ได้ใช้รถน้ำมันมันจะหยุดเองนะครับ โอเคนะครับ นะครับเพื่อนๆ เวลาที่เราสตาร์ทรถนะครับรถเวลาที่รถทำงานนะครับน้ำมันมันจะไหลอย่างนี้นะครับ มันจะมีแรงดูดของเครื่องนะครับ ทำให้ก๊อก ก๊อกน้ำมันตัวนี้เปิดนะครับน้ำมันจะไหลออกนะครับเวลาที่เราดับเครื่องนะครับ น้ำมันมันก็จะ ก๊อกน้ำมันตัวนี้จะปิดนะครับทำให้น้ำมันมันหยุดไหลนะครับ ก๊อกอันนี้ก็มีประโยชน์นะครับผม เยี่ยมเลยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ